ตลาดน้ำใจ เสียงน้ำกระทบเรือดังแผ่วๆ ตลาดน้ำยามเย็นเต็มไปด้วยสีสัน กลิ่นอาหารหอมลอยมากับลม เสียงแม่ค้าตะโกนเชิญชวนขับกล่อมบรรยากาศให้มีชีวิตชีวา นักเดินทางหนุ่มพายเรือเข้าไปกลางลำคลอง ดวงตาเขาส่องหาของที่ระลึก แสงไฟจากโคมกระดาษสะท้อนบนผิวน้ำ สวยงามราวภาพฝัน แต่แล้ว เขาสังเกตบางสิ่งที่ไม่เหมือนใคร เรือลำหนึ่งจอดอยู่เงียบๆริมฝั่ง ไม่มีเสียงแม่ค้าไม่มีเสียงเชิญชวน มีเพียงหญิงชรานั่งก้มหน้าอยู่ลำพัง โต๊ะไม้บนเรือเธอวางกล่องเล็กๆ แต่ละกล่องประดับลวดลายประณีต เมื่อเขาเข้าไปใกล้ หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ รอยยิ้มของเธอสงบ แต่สายตากลับทำให้หัวใจเขาหนาวเย็น ตลาดนี้ขายของพิเศษ เธอพูดเสียงเบา ที่นี่ ขายหัวใจ นักเดินทางหัวเราะเบาๆ คิดว่าเป็นคำโฆษณาเล่นคำ แต่หญิงชราผลักกล่องหนึ่งมาตรงหน้า เขาเปิดออก ภายในไม่ใช่เครื่องประดับ แต่เป็นหัวใจเล็กๆเต้นเบาๆ เหมือนสิ่งมีชีวิตจริง เลือดในกายเขาเย็นวาบ มือสั่นจนแทบปล่อยกล่องตกน้ำ เสียงหัวใจในกล่องเต้นถี่ขึ้น ดังสอดประสานกับจังหวะหัวใจเขาเอง หญิงชราจ้องเขา สายตาไม่กระพริบ หัวใจนี้กำลังตามหาเจ้าของใหม่ รอบตัวเงียบกริบ เสียงผู้คนในตลาดหายไป เหลือเพียงเสียงน้ำและเสียงหัวใจเต้นก้องในหู นักเดินทางมองไปรอบๆ ท้องหัวใจอีกดวงเต้นในอกเขา จังหวะไม่ตรงกับของเดิม มันกระแทกหนักและถี่ เหมือนพยายามแย่งที่อยู่ เขากุมหน้าอกแน่น ลมหายใจติดขัด เสียงหัวใจแปลกปลอมดังชัดเจน ดังกว่าหัวใจจริงของเขาเสียอีก หญิงชรามองด้วยสายตาพอใจ เธอหยิบกล่องอีกใบขึ้นมา เปิดฝาออก หัวใจในนั้นเต้นช้าและแรง แต่ละจังหวะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งเรือ บางดวงอยากเป็นอิสระ เสียงเธอดังก้อง แต่บางดวงต้องการเจ้าของใหม่ นักเดินทางพยายามตะโกน แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไป เหมือนสายน้ำในคลองดูดทุกถ้อยคำ เขากวาดตามองรอบตัว ตลาดน้ำที่เคยสว่างด้วยโคมไฟ กลับเงียบวังเวง ไม่มีเสียงหัวเราะของผู้คน ไม่มีเสียงเรือชนกัน มีเพียงเงาดำลางๆ นั่งนิ่งอยู่บนเรือลำอื่น แต่ละเงามีโคมไฟสีแดงวางตรงหน้า ไม่ไหวติงไม่ส่งเสียง เหมือนรูปสลักไร้วิญญาณ ลมหายใจของเขาหนักหน่วง กลิ่นคาวคลุ้งแรงขึ้นเรื่อยๆ เขามองผิวน้ำ และเห็นเงาของตนเองไม่ตรงกับร่างจริง เงาในน้ำยกมือขึ้นก่อนเขา ยิ้มออกมา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยิ้ม นักเดินทางหันหน้ากลับทันที หญิงชรายังยื่นกล่องตรงมา กล่องไม้เล็กๆที่สั่นไหวในมือเธอ เสียงหัวใจดังจากข้างใน เต้นประสานกับจังหวะใหม่ในอกเขา เจ้าหนีไม่ได้ เสียงแผ่วต่ำแต่ก้องสะท้อนทุกทิศ ตลาดนี้เลือกเจ้าแล้ว มือเขาสั่น เขารู้สึกถึงเลือดไหลซึมจากหน้าอก เสื้อเชิ้ตชื้นเย็น แต่เมื่อก้มลงดู ไม่มีบาดแผลใดๆ มีเพียงรอยสีแดงเป็นวง เหมือนสัญลักษณ์ที่ถูกวาดด้วยเลือด หัวใจแปลกปลอมในอกเขาเต้นแรงขึ้น ดังรัว ราวกับจะทะลุออกมา เขาทรุดตัวลงบนเรือ เสียงน้ำสาดดังรอบๆ แต่เรือไม่โยกเลย เหมือนทั้งคลองหยุดเคลื่อนไหว เงาดำบนเรือลำอื่นเริ่มขยับ พวกมันหันหน้ามาพร้อมกัน ทุกคู่ตาเป็นหลุมว่างเปล่า ไม่มีลูกตา แต่เต็มไปด้วยความว่างเวิ้งที่กลืนกินทุกสิ่ง เสียงหัวใจนับร้อยดังพร้อมกัน หนักหนักหนัก จนเขาแทบหูแตก ทุกจังหวะทิ่มแทงลงไปในกระดูก สอดประสานกับเสียงหัวใจที่ไม่ใช่ของเขา หญิงชราโน้มตัวเข้ามาใกล้ เธออยู่ใกล้เสียจนเขาได้กลิ่นควันไฟเก่า กลิ่นเหมือนผ้าที่ถูกเผา ติดตัวเธอเหมือนเงาอดีตที่ไม่เคยเลือน หากเจ้ารับมัน เธอกล่าวช้าๆ เจ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของตลาดนี้ และหัวใจเจ้าจะไม่เหงาอีกต่อไป เขาส่ายหน้าแรง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ความหนาวแผ่ซ่านไปทั้งกาย เขาพยายามคว้าพายเพื่อหนี แต่พายในมือกลับกลายเป็นไม้แห้งผุ แตกสลายเป็นผงในทันที ผิวน้ำเริ่มเปลี่ยนสี จากดำสนิทกลายเป็นสีแดงเข้ม เป็นเหมือนสายน้ำแห่งเลือด หัวใจหลายดวงลอยขึ้นจากน้ำ เต้นช้าๆรอบเรือของเขา แต่ละดวงมีเส้นเลือดสีดำพันรอบ เหมือนโซ่ล่ามวิญญาณ เขาปิดตา แต่ยิ่งปิดเสียงหัวใจก็ยิ่งดัง ดังจากในอก ดังจากในน้ำ ดังจากท้องฟ้าที่มืดลงเรื่อยๆ ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา ไม่ใช่ของหญิงชรา แต่เป็นเสียงอ่อนโยน เสียงของเด็กผู้หญิง ช่วยพวกเรา หัวใจเหล่านี้ไม่เคยได้กลับบ้าน นักเดินทางสะดุ้ง ลืมตาทันที และเห็นท่ามกลางหัวใจที่ลอยรอบตัว มีหัวใจดวงเล็กๆส่องแสงสีขาว แตกต่างจากดวงอื่นที่ดำหม่น หัวใจดวงนั้นเต้นเบาๆ แต่มั่นคง ไม่เร่งร้อน มันขยับเข้าใกล้เขา ราวกับขอให้เขายื่นมือออกไปรับ หญิงชราเห็นสิ่งนั้น เธอชะงัก รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเปลี่ยนเป็นบึ้งตึง เธอตะโกนเสียงต่ำ อย่าแตะต้องมัน นั่นไม่ใช่ของเจ้า เงาดำรอบตลาดส่งเสียงคำราม เสียงต่ำจนผิวน้ำสั่น หัวใจดวงอื่นกระแทกเข้าใกล้เขา เต้นแรงขึ้นเหมือนจะกลืนหัวใจสีขาวนั้น นักเดินทางมือสั่น เขามองหญิงชราที่จ้องเขาด้วยสายตาเกรี้ยวกราด มองเงาดำที่โอบล้อม และมองหัวใจสีขาวที่ยังคงเต้นอย่างสงบ เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่การซื้อขาย นี่คือการเลือก และเขาคือผู้ถูกบังคับให้เลือก มือเขาสั่นไหว สายตาจับต้องหัวใจสีขาวที่ลอยเข้ามาใกล้ มันแตกต่างจากดวงอื่น ไม่มืดมนไม่ถูกพันธนาการ แต่ส่องแสงอ่อนโยน เหมือนแสงจันทร์ยามค่ำ เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง เสียงของเด็กหญิง โปรดช่วยพวกเรา เสียงนั้นอ่อนหวานแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟบนเรือเธอกระพริบวูบวาบ ราวกับไม่อาจทนแรงของหัวใจสีขาวได้ ใบหน้าของเธอเริ่มแปรเปลี่ยน รอยยิ้มบิดเบี้ยวกลายเป็นรอยแผลฉีกขาด ราวกับเนื้อหนังไม่อาจเก็บความลับได้อีก เจ้าต้องเลือกหัวใจจากข้า เธอคำราม เสียงของเธอดังก้องจนผิวน้ำกระเพื่อม หัวใจดวงนั้น เป็นของต้องห้าม นักเดินทางก้าวถอย เรือเล็กโยกไหว หัวใจสีดำหลายดวงกระแทกรอบๆ เหมือนพยายามกันไม่ให้เขาเอื้อมมือออกไป แต่หัวใจสีขาวยังคงเต้นมั่นคง ลอยตรงเข้าหาเขา เขากัดฟัน เหงื่อไหลอาบหน้า เสียงหัวใจในอกเขาเต้นรัว แทรกเข้ากับเสียงเต้นจากหัวใจแปลกปลอม จนกลายเป็นจังหวะที่บิดเบี้ยว เขาแทบจะเป็นบ้า เงาดำบนเรือลำอื่นเริ่มโอนเอ็นไปมา ราวกับพวกมันไม่พอใจ ทุกคู่ตาไร้ลูกตาหันมามองเขา บรรยากาศกดดันจนหายใจไม่ออก นักเดินทางตัดสินใจ เขายื่นมือออกไป ปลายนิ้วแตะหัวใจสีขาว ทันใดนั้น คลื่นพลังแผ่กระจายออกไปทั่วคลอง น้ำที่แดงเข้มกลับใสขึ้นชั่วขณะ เงาดำกรีดร้อง เสียงก้องสะท้อนเหมือนสายฟ้า ตลาดน้ำเงียบงัน โคมไฟสีแดงกลับมาส่องสว่าง เรือมากมายผุดขึ้นจากความมืด เหมือนเพิ่งถูกปลุกให้กลับมา นักเดินทางยืนนิ่ง มือยังสั่น หัวใจเขาเต้นแรง ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเองหรือของสิ่งที่ถูกผูกพันอยู่ เสียงทุ้มต่ำดังก้องอีกครั้ง เจ้า เปิดประตูที่ปิดตายมานาน คำพูดนั้นไม่มาจากหญิงชรา แต่ดังก้องจากทุกทิศทาง เหมือนน้ำเองกำลังพูด นักเดินทางหันซ้ายหันขวา ผิวน้ำสะท้อนเงา แต่เงาไม่ใช่ของเขา แต่เป็นเงาของคนมากมาย แต่ละเงามีแผลที่อก กลวงโบไร้หัวใจ เงาเหล่านั้นเกื้อมมือออกมา น้ำกระเพื่อมรอบเรือ มือเย็นเฉียบโผล่พ้นผิวน้ำ พยายามคว้าขาของเขา เขาถอยหนี แต่เรือกลับไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับกลางคลอง แสงจากหัวใจสีขาวที่เขาวางลงในน้ำ ยังคงส่องอยู่ แต่มันเริ่มอ่อนแรง คล้ายถูกสิ่งมืดกลืนกิน เสียงเด็กหญิงดังอีกครั้งในหัว เจ้ายังไม่เสร็จสิ้น ยังมีหัวใจอีกมากที่รออิสระ นักเดินทางกัดฟัน เขารู้สึกถึงแรงเต้นในอก หัวใจของเขาเองก็สั่นแรง เหมือนจะขาดร่างออกเป็นเสี่ยงเสี่ยง หญิงชรา หรือสิ่งที่เคยเป็นหญิงชรา ยังไม่หายไป ร่างสูงใหญ่ของเธอค่อยๆก่อตัวขึ้นใหม่จากผงเถ้า หัวใจที่แตกสลายบางดวงกลับมาประกอบรวม เธอยืนตระหง่านอยู่กลางเงาไฟสีแดง เจ้าอาจปลดปล่อยบางสิ่ง เธอพูดเสียงเย็น แต่เจ้าก็ผูกพันกับตลาดนี้แล้ว หัวใจเจ้าไม่ใช่ของเจ้าอีกต่อไป นักเดินทางสั่นศีรษะ เขาพยายามตะโกนออกมา ข้าไม่ยอม หัวใจนี้เป็นของข้า หญิงชรากระโจนเข้ามา แต่แสงจากหัวใจสีขาวผลักเธอออกไป ร่างเธอสะบัดไปด้านหลัง เสียงหัวเรือไม้แตกดังสนั่น นักเดินทางกอดหัวใจสีขาวไว้แนบอก และในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของตนเอง เสียงเด็กหญิงกระซิบข้างหู ขอบคุณ หัวใจในอกเขาที่เคยเต้นผิดจังหวะ กลับสงบลงทันที ราวกับหัวใจสีขาวเข้ามาแทนที่ เสียงเต้นมั่นคง อบอุ่น ไม่รุนแรงไม่โหดร้าย แต่ความสงบอยู่ได้ไม่นาน หัวใจสีดำรอบเรือเริ่มรวมตัว เส้นเลือดดำที่พันรอบมันเชื่อมเข้าหากัน กลายเป็นเครือข่ายยักย้าย พุ่งเข้ามาหาเขา หญิงชราลุกขึ้นอีกครั้ง ร่างเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่หญิงชราอีกต่อไป แต่เป็นร่างสูงใหญ่ ผิวหนังแตกแยก เต็มไปด้วยรอยหัวใจที่ฝังอยู่ตามตัว แต่ละดวงเต้นแรงพร้อมกัน เหมือนเธอเป็นร่างรวมของหัวใจที่ถูกกักขัง เจ้าไม่อาจหนีได้ เสียงเธอดังก้องไปทั่วตลาด หัวใจที่นี่ ต้องอยู่กับเรา น้ำในคลองพลุ่งพล่าน เรือโยกแรง เงาดำรอบๆโผล่ขึ้นจากน้ำ พวกมันไม่ใช่เพียงเงาอีกต่อไป แต่เป็นร่างคนที่สูญสิ้นหัวใจ อกกลวงโบ เดินโซเซมาหาเขา นักเดินทางหายใจถี่ มือกอดหัวใจสีขาวแน่น เขารู้ว่ามันคือทางรอดเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้มันอย่างไร เสียงเด็กหญิงดังขึ้นในหัวอีกครั้ง วางหัวใจนี้ลงในน้ำ มันจะปลดปล่อยเรา เขามองผืนน้ำสีแดงเข้ม มันดูอันตรายเกินกว่าจะไว้ใจ แต่แรงกดดันรอบตัวไม่ให้ทางเลือก ร่างเงาดำกำลังเข้ามาใกล้ หญิงชราแปรเปลี่ยนกำลังโอบล้อม เขาหลับตา ยกหัวใจสีขาวขึ้น แล้วค่อยๆวางมันลงบนผิวน้ำ ทันทีที่หัวใจสัมผัสน้ำ แสงสว่างแผ่กระจาย คลองทั้งสายสั่นสะเทือน เสียงหัวใจสีดำแตกสลายดังระงม เส้นเลือดที่พันรอบมันฉีกขาด กลายเป็นผงดำลอยหายไป เงาดำที่ไร้วิญญาณทรุดตัว ร่างพวกมันค่อยๆโปร่งใส ก่อนจะหายไปในอากาศ เหมือนละลายกลับคืนสู่อิสระ หญิงชรากรีดร้อง เสียงเธอดังสะท้อนจนฟ้าสั่น ร่างสูงใหญ่เต็มไปด้วยหัวใจบนตัว ค่อยๆแตกออกทีละดวง กลายเป็นฝุ่นแสง ร่วงลงไปในน้ำ นักเดินทางก้มหน้าหอบแรง น้ำตาไหลพราก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเจ็บปวด หรือความโล่งใจ แต่แล้ว เขาได้ยินเสียงหัวใจอีกครั้ง ไม่ใช่หัวใจสีขาว ไม่ใช่หัวใจแปลกปลอมในอก แต่เป็นเสียงใหม่ เสียงที่ดังมาจากความมืดไกลออกไปเจ้า ปลดปล่อยสิ่งต้องห้ามแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังสะท้อน ตลาดน้ำที่ว่างเปล่า กลับเริ่มก่อร่างใหม่ เรือไร้ผู้คนทยอยลอยเข้ามา โคมไฟสีแดงลุกติดขึ้นอีกครั้ง นักเดินทางเงยหน้า หัวใจเขาเต้นแรง เพราะรู้ว่าความจริงของตลาดนี้ ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด ทันใดนั้น หัวใจในอกเขาเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง เจ็บปวดจนแทบล้มลง เสียงหัวใจดังเหมือนกลองศึก ดังสะท้อนในกะโหลก เงาดำมากมายโผล่ขึ้นบนผิวน้ำ แต่ละเงาถือกล่องไม้เล็กๆ กล่องทุกใบสั่นไหว เสียงหัวใจดังออกมาพร้อมกัน ดังสนั่นจนคลองทั้งสายสะเทือน นักเดินทางก้มมองลงไป เงาของตนเองในน้ำไม่ขยับตาม แต่ยืนยิ้ม ยิ้มกว้างเกินกว่าหน้าใครจะยิ้มได้ เงานั้นยกมือขึ้น และทันใดนั้น เขารู้สึกถึงแรงดึงจากข้างใน เหมือนหัวใจเขากำลังถูกดึงออกจากอก เขาทรุดลง มือกุมอกแน่น ดวงตาพร่ามัว เสียงหญิงชราหัวเราะก้อง เจ้าจะกลายเป็นหนึ่งในตลาดนี้ แต่แล้ว เสียงเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าต้องเลือก จะเก็บหัวใจไว้เพื่อเจ้าคนเดียว หรือจะปลดปล่อยทั้งหมด นักเดินทางเงยหน้า น้ำตาไหลพราก เขาเห็นเงานับร้อย วิญญาณมากมายที่ถูกขังอยู่ ต่างจ้องมาที่เขา สายตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า หัวใจสีขาวยังลอยอยู่ใกล้ แม้แสงมันจะริบหรี่ แต่มันยังเต้นมั่นคง ช้าและสงบ เหมือนรอการตัดสินใจของเขา หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ปกคลุมเรือของเขา เงาดำรอบตลาดกระโจนเข้ามา เสียงหัวใจดังสั่นสะท้อน นักเดินทางกำมือแน่น เขารู้แล้วว่าไม่อาจหนี แต่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ เขาตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่น ถ้าข้าต้องเลือก ข้าจะไม่เก็บหัวใจไว้เพื่อตัวเอง ข้าจะคืนพวกมันทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางคลอง หัวใจในกล่องนับร้อยสั่นแรง แสงสีขาวแผ่กระจายออกมาจากทุกดวง กลืนกินความมืดที่ปกคลุมตลาด หญิงชรากรีดร้อง ร่างสูงใหญ่ของเธอแตกออกทีละส่วน หัวใจที่ฝังอยู่ตามตัวเธอหลุดร่วง ลอยขึ้นไปบนฟ้า กลายเป็นแสงดาวนับไม่ถ้วน เงาดำรอบคลองค่อยๆโปร่งใส ใบหน้าที่ไร้ดวงตาเริ่มกลับมามีรอยยิ้ม ก่อนพวกมันจะหายไป เหลือเพียงลมเย็นพัดผ่าน นักเดินทางหอบแรง ร่างเขาเกือบล้มลง แต่หัวใจในอกกลับสงบ จังหวะเต้นมั่นคง ไม่บิดเบี้ยวอีกต่อไป เขานั่งนิ่ง จ้องผืนน้ำที่เริ่มใสสะอาด โคมไฟสีแดงดับลงทีละดวง เหลือเพียงความมืดสงบ แต่ทันใดนั้น เสียงทุ้มต่ำดังก้องอีกครั้ง ไม่ใช่ของหญิงชรา ไม่ใช่ของเงาดำ แต่ลึกและกว้าง ราวกับมาจากก้นคลองที่ไร้ก้น เจ้าคืนหัวใจให้พวกเขา แต่เจ้าได้ผูกหัวใจของเจ้ากับที่นี่แล้ว นักเดินทางสะดุ้ง เขามองลงไปในน้ำ และเห็นเงาของตนเองอีกครั้ง แต่เงานั้นยังคงยิ้ม และดวงตาของมัน เรืองแสงสีแดง นักเดินทางมองลงไปในน้ำ เงาของเขายังยิ้ม ดวงตาแดงก่ำส่องประกาย เหมือนรอเวลาจะขึ้นมาแทนที่ เสียงทุ้มต่ำยังคงก้องสะท้อน หัวใจเจ้าผูกพันกับที่นี่แล้ว เจ้าจะเป็นสะพาน ให้ตลาดนี้คงอยู่ตลอดไป เขาสั่นศีรษะ ไม่ยอมรับชะตานั้น หัวใจในอกเขาเต้นแรง แต่ไม่ใช่จังหวะของความกลัว เป็นจังหวะของการเลือก เขาหลับตา นึกถึงหัวใจสีขาวที่เขาปล่อยลงน้ำ นึกถึงเสียงเด็กหญิงที่วิงวอน และนึกถึงแสงที่ปลดปล่อยวิญญาณมากมาย หากข้าจะอยู่ที่นี่ ข้าจะไม่เป็นสะพานแห่งความมืด แต่จะเป็นแสงของตลาดนี้ ทันใดนั้น แสงสีขาวพลุ่งพล่านออกจากร่างเขา ส่องกระจายไปทั่วคลอง โคมไฟสีแดงดับลงพร้อมกัน แทนที่ด้วยแสงโคมสีทองอ่อน สะท้อนผืนน้ำอย่างอ่อนโยน เงาที่เคยยิ้มร้ายในน้ำ ค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงภาพสะท้อนจริงของเขาเอง ใบหน้าที่เหนื่อยล้า แต่สงบ เสียงกรีดร้องของหญิงชราจางหาย ร่างสูงใหญ่สลายเป็นละออง หายไปกับสายลมยามค่ำ เหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ แทนกลิ่นคาวเก่าที่เคยอบอวล คลองเงียบสงบ เรือที่ไร้วิญญาณค่อยๆละลายหาย เหลือเพียงสายน้ำใสสะอาด ลมเย็นพัดพริ้ว พาเอาความหนักอึ้งออกไป นักเดินทางนั่งนิ่ง หัวใจในอกเต้นปกติ อบอุ่น เหมือนกลับมาเป็นของเขาอีกครั้ง เสียงเด็กหญิงดังเบาๆ ครั้งนี้ไม่ใช่ในหัว แต่เหมือนลอยมากับสายลม ขอบคุณ เจ้าคือผู้ปลดปล่อย เขาเงยหน้ามองฟ้า ท่ามกลางความมืด มีดาวนับพันดวงส่องแสง ราวกับหัวใจที่ถูกปลดปล่อย กลับคืนสู่ท้องฟ้า ตลาดน้ำหายไป เหลือเพียงสายน้ำว่างเปล่า และเขาลอยอยู่บนเรือลำเล็กเพียงลำเดียว เช้าวันใหม่กำลังมา แสงอรุณส่องขอบฟ้า เขาหลับตาลง หายใจลึก หัวใจเต้นมั่นคง เต็มไปด้วยอิสระ และจากวันนั้น ไม่มีใครเคยเห็นตลาดน้ำต้องสาปนั้นอีก มีเพียงตำนานเล่าขาน ว่าครั้งหนึ่ง มีนักเดินทางที่ยอมสละหัวใจตนเอง เพื่อปลดปล่อยตลาดน้ำแห่งหัวใจ ให้กลายเป็นเพียงเงาอดีต และคืนความสงบให้สายน้ำ